สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ สนามฟุตซอลบ้านหนองแวงควง วันนี้กลุ่มเยาวชน รักบ้านเกิดหนองแวงควงได้จัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดฟุตซอลรักบ้านเกิดหนองแวงควงครั้งที่สิบ ฮะ ครั้งที่สิบ สิบ ครั้งที่สิบ มีการแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
เย่
ครับ
ช่องยูทูบนะ
พี่เดพี่พี่พี่โอ้ย
ว่าไปเป็นเกียรติได้ว่างๆมันค่อยไป
ว่างไปใส่
ยังยางไปพุ่น
ว่าไต่นับ
ยางไปสนาม
ตอนนี้เป็นทีมอย่างทีมใดเนี่ย เขาอ่านเห็นทีมบ่เนี่ย
อ่า คู่แรก
คู่แรก
ต่างคนต่างเล่น FC กับพี่น้อง pw
บ้านเฮาทั้งสอง พ่อแม่นนะ ต่างคนต่างเล่น FC เสื้อนทีมนักกีฬาบ่นี่ ต่างคนต่างเล่น FC ผ่านนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ รักบ้านเกิดรุ่นแรก ผู้ใดอยากเบิ่งฟุตซอลก็ออกมาเบิ่งเด้ออยู่ทางพี่แหละทาง สนามฟุตซอลทางหนองเฮาเพีย อันนี้ก็ดอ ออกมานะออกมานะจ๊ะ ใครที่ อยากสนับสนุน เราก็ขอ การสนับสนุนจากคนที่มีจิต ศรัทธา อยากสนับสนุน ผู้ละร้อยสองร้อยก็ว่ากันไปอะวะ
แม่
บ่ ต่างคน
เท่าได้ลูก
ต่างคน
เท่าได้ลูก เท่าได้ลูก
ต่างคนต่างเล่น เอฟซีกับพี่น้อง
หลายลูกแล้ว
pw เขาจักลูกไปนี่
ขอหลายลูกแล้ว
ผู้ใดนำ โอ้ตำกัน บอลแกงโพดกันนะอหย่างว่าบอลแกงโพด นักกีฬาว่าบอลแกงโพด แต่ไม่ได้อะไรไออัดวิดีโอ ไออัดวิดีโอแหม่อันนี้เป็นอ่า ไฟอ่านี่เขาเรียกไฟอย่างเฮือ อ่าไฟไฟทำงานไปทั่ว อ่ะทำงานไปทั่วทั่วไปไปทั่ว
ผู้จัดงาน ครับนอกเหนือจากการกีฬาเราก็
เราก็จะอย่าง
เราก็มี ยังไงเขาเรียกจุดคัดกรองนะครับ
เราก็จะต้องคัดกรองก่อนที่จะเข้ามาในสนามเพื่อป้องกันโรคโควิดด้วย อะไรอ่ะ เออเขาตรวจตรวจทุกคนตรวจทุกคนเขามาสิมี เจ้าพนักงานตรวจอยู่ ข้างหน้า คัดกรองก่อนที่จะเข้ามาในสนามเข้ามาสนามแล้วเราก็จะ ดูแลตัวเองตัวไผตัวมันระบาดนี่ ออกไปแล้วครับ คู่นี้ไม่รู้ใครจะแพ้ใครจะชนะเราจะมารอติดตามต่อไป